สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมทุ่งดอกปอเทือง ดูด้านหลังนะคะเพื่อนๆ ทุ่งดอกปอเทืองอยู่ ข้างสวนยายฝนนะคะ สวยงามเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมใกล้ๆนะคะ พาชมทุ่ง ปอเทืองดอกปอเทืองยามเย็นนะคะเพื่อนๆ สวยงามเลยนะคะ แต่ว่ามาไม่ทันพระอาทิตย์ตกค่ะเพื่อนๆ พระอาทิตย์ ตกไปแล้วนะคะ ลาลับฟ้าไปแล้วนะคะ โอ้สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ อยู่ข้างๆสวนของยายฝนนะคะ ทุ่งปอเทืองตรงนี้เป็นของ ครูแดงนะคะเพื่อนๆ ดอกเขาจะเหมือนดอก อะไรนะ ดอกสโหน คล้ายๆดอกสโหนนะคะเพื่อนๆ กำลังบานเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังบานไม่หมดนะคะ ดูแต่ละต้นนะคะ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศยามเย็นทุ่งปอเทืองสวยๆเลยนะคะเพื่อนๆ ดูเจ้าแมลงภู่มาเอาน้ำหวานนะคะเพื่อนๆ เขาเป็นพืชที่ใช้บำรุงดินนะคะเพื่อนๆ ปอเทือง หลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว ส่วนมากเขาจะปลูกปอเทือง พอต้นเขาแก่แล้วเขาก็จะไถกบนะคะ ให้เป็นปุ๋ยนะคะ แต่ว่า ตรงนี้คุณครูป้าแดงเขา ปลูกไว้ ชมความสวยงามนะคะเพื่อนๆ ค่ะขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนๆ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ